แซ่บมั่วครัวปลาแดกครับพี่น้อง มื้อนี้ยังอยู่ยโสอยู่ มาสูบปลาแล้วเฮาก็แล้วพี่ ปลา มื้อนี้เลยว่าสิมาเฮ็ดไอ้นี่ ปลาอบฟอยล์พี่น้อง ปลาข่อใหญ่อบฟอยล์ นี่ละพี่น้อง ปลาก็ได้ มีแต่ปลาสดๆ จากหนอง โหยเกลือเลย แล้วเฮาก็สิฟอยล์อบ โอ้ ปลาบ่ได้ตายอยู่ ตัวหนึ่งเฮาสิยัดใส่ เฮาสิยัดตะไคร้จักหน่อยให้มันแบบนัวๆ จักหน่อย เดี๋ยวขอยัดใส่มันก่อนนะ จักคาวก่อน เฮาสิยัดตัวเดียว ตัวหนึ่งเฮาสิบ่ยัด โอ้ย มันหักคอแล้วยังบ่ตายไปอยู่นี่
นี่ยังไข่แตก
ไข่แตกบ่ โอ้ย
มีไข่นำเด้
มีไข่พร้อมบ่อยู่ในนี่
แม่น
บ่ทันแล้วพี่ ไข่มันอยู่เทิงพี้มั้ง แม่นไข่มันอยู่บ่นี่
บ่แม่น อันนั้น
บ่แม่นบ่ โอ้ย มุ่นแล้วล่ะ
ไข่อยู่เทิงนั้น เทิงนั้น
มุ่นแล้วล่ะ ไข่มันสิวางซั่น บ่เท่าแล้วล่ะ นี่ เตรียมฟอยล์มาแล้วแม่นบ่ อันฟอยล์กวาดเฮือนบ่เอาเด้อ
บ่แม่น
ฮะ เอาฟอยล์มาให้แหน่ เออ ฟอยล์อันนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดหลอดจะข้าวก่อน เหนื่อย หาคุกให้กันแล้วนี่ เอาฟอยล์แหม ฟอยล์แหม
เออ หยอก
มันต้องซื่อๆ จังซี่ดอก นี่แหม หาเตะคุกเตะตารางให้กันเว้ย นี่ เฮาก็สิห่อเลย คันได้มดแดงจักฮังเนาะ ลงนี่คือสิพอดีเด้เนาะ เว้ย โอ้ ขอได้ปานนี้ยังบ่ มดแดงก็ได้ เออ เอาลงแบบนี้โลด เออ นี่ บาดนี่ คัก บาดนี่ห่อเลย โอ้ ห่อดีบ่ล่ะ
หมุนหมุนดิ
เออ
โอ้ย
เต็มโตแล้วบาดนี้ เอ้า
โอ้ย
เออ เออ โอ้ บ่ธรรมดาอีหลีเมนูนี่ ถึงฮ้อนถึงเผ็ดถึงแซ่บ เอา บาดนี้ ห่อซ้ำนี่คือสิอยู่แล้วเนาะ เอาเบิ่งกันนะอันนี้ เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เด้อ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เออ เอา บาดนี้พี่น้อง จักสิเป็นแนวใดเด้อ เผ็ดแซ่บฮ้อนไปทั้งตัว ทาบาดนี้พี่น้อง ทาปลาสุกก่อน สุกแท้ๆ ปานนี้ จักสิเป็นรสชาติจังใดเด้อ เดี๋ยว ขอเฮ็ดใหม่ก่อนพี่น้อง ย่านบ่สุก เฮาสิเอาลงเทิงฟอยล์เลยบาดนี้ เอาบาดนี้ เบิ่งดูบาดนี้ มันสิสุกบ่ ย่านบ่สุกนะ เออ เอาลงแบบนี้แล้วเนาะ คือสิได้กินอยู่บาดนี้ นี่ ของจริงบาดนี้ ลงเบิดโลดแบบนี้โลด น่าสิสุกแล้วเนาะ ป่านนี้ตั้ง 15 นาที 15 นาทีแล้ว แต่ว่าปลามันก็ตัวใหญ่อยู่เด้ ไป โจมลงไปลองเบิ่งดีกว่าพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ว่าสิเป็นสีส้มจังใด เออ ตัวนึง ตัวนึง เด้อ เดี๋ยว ขอ
มาตำมะละกอไหมเฮ้ย
โอ้
ว้าว
โอ้ ลุ้นมันก่อนเด้อ โอ้ ฟอยล์นี่ก็ฮ้อนอยู่เด้ ฮ้อนแต่ไงกันมาเลย บ่เป็นแต่ได้ห่อใหม่บ่เฮา โอ้ ตาขาวโพลนแล้ววะ โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวยัดใส่ตัวนี้ เปิดถืกอันแต่ว่า โอ้ เดี๋ยวหักคอมันก็ฮู้ด้วยเนาะ โอ้ ฮ้อน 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 โอ้ สุกแล้วเนาะปานนี้ พี่ โอ้ย สุกแล้ว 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 เดี๋ยวขอลุ้นตัวนี้มันก่อน โอ้ ตัวนี้มีไข่พร้อมนี่ ไข่แตกพร้อมนี่
โอ้ย ไข่แตกอีหลี
ไข่แตกพร้อม ฮ้อน โอ้ โอ้ ฮ้อนอีหลีเด้อเนาะ ตัวนี้แซ่บปะ ตัวนี้พอดี เนื้อหวานครับ ไป กินข้าวสวยนำกันพี่น้อง